ภรรยาที่บ้านให้กินอาหารไม่อิ่มนะคะไม่แปลกอะไรที่สามีจะไปกินนอกบ้านนะคะตอนนี้กำลังเป็นข่าวเด่นประเด็นร้อนเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะครูพอลล่าจะบอกอย่างนี้นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะเรื่องที่เขาไปมีมือที่สามไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ที่ ปันใจหรือปันกายนะคะไปมีมือที่สามนั้นเกิดจากอันดับแรกเลยคือเรื่องของเซ็กนั่นเองนะคะเซ็กก็คือเวลาเมื่อก่อนหน้านั้นกับวันนี้นะคะอดีตและปัจจุบันนั้นนะคะเมื่อก่อนคุณเคยมีเซ็กกันอย่างไรนะคะและปัจจุบันคุณมีเซ็กอย่างไรนะคะให้ย้อนให้เช็คย้อนกลับไปนิดนึงว่าอ่ะการปรนเปรอการให้อารมณ์เซ็กของคุณนั้นยังเหมือนเดิมไหมนะคะแต่ถ้าไม่เหมือนเดิมมันเปลี่ยนไปมันแปลกไปอาจจะด้วยเหตุผลหลายๆเหตุผลก็แล้วแต่เนาะก็ทุกคนก็จะมีเหตุผลของกันและกันนะคะซึ่งเรื่องของความรักเนี่ยอันที่จริงมันก็ไม่เกี่ยวกับเหตุผลนะเรื่องของเซ็กเนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์โดยตรงเนาะและทีนี้นะคะช่วงเวลานั้นนะคะเรื่องของความรักเรื่องของเซ็กเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนซึ่งคนสองคนเท่านั้นที่จะรู้กันนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าวันนั้นผู้หญิงนั้นมีปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเกี่ยวกับ ช่วงตรงนั้นนะคะอวัยวะเพศของเธอนั้นนะคะอาจจะ มี โรคประจำอาจจะเป็นตกขาวซึ่งมีสีนะคะเหลืองเขียวและมีกลิ่นนะคะและแฟนของเธออาจจะเป็นชอบที่จะเป็นสาย burn นะคะตรงนี้นะคะทำให้ผู้หญิงนั้นกระมิดกระเมี้ยนไม่กล้าให้แฟนนั้น burn ให้นะคะอาจจะขัดขวางขัดใจสามีนะคะและก็ทีนี้ ก็ไม่ได้บอกสามีไงว่าตัวเองติดปัญหาอะไรอยู่ตอนนี้นะคะเกิดปัญหาอะไรในในช่อง คลอดตรงนั้นนะคะในในช่องอวัยวะเพศตรงนั้นนะคะ <laughs> นะคะทีนี้ ปฏิเสธหรือขัดขืนนะคะขัดขืนสามีสามีก็เลยเข้าใจว่าทำไมไม่ให้ทำเหมือนแต่ก่อนอ่านะคะ และก็จะเข้าใจว่าเมียไม่เต็มใจไม่เหมือนก่อนแล้วนะคะซึ่งเขาอาจจะชอบในจุดนั้นและเขาก็จะไปหาที่ระบายตรงจุดอื่นนะคะตรงนี้นะคะต้องเข้าใจด้วยว่า อะไรก็แล้วแต่เนาะถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจกันให้พูดคุยโดยเฉพาะเรื่องของเซ็กต้องการแบบไหนเป็นอะไรอยู่นะคะติดปัญหาอะไรอยู่ติดปัญหาสุขภาพแบบนี้อยู่กำลังแก้ไขอยู่ให้รีบคุยคุยกันก่อนที่เขาจะไปมีคนใหม่นะคะตรงนี้ เรื่องของอวัยวะเพศกลิ่นของอวัยวะเพศเนี่ยครูพอล่าได้พูดบ่อยๆมากๆเลยนะคะตรงนี้ให้ปรึกษาและพูดคุยกันซึ่งจะมีแค่คุณสองคนเท่านั้นที่เข้าใจในเรื่องของเซ็กนะคะและจะทำให้คู่รักเข้าใจกันซึ่งกันและกันโอ้โหนี่มันยาวมากเลยนะคะครูพอล่าจะต้องทำเป็น อี พี แล้วค่ะอันนี้เป็น อี พี หนึ่งก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน อี พี สองนะจ๊ะทุกคน ด้วย